Escape or Die
ใช่แล้ว Escape or Die เกมนี้
ซึ่งในเกมนี้พวกเราต้องเป็นคนแอบนะทุกคนแอบจาก
ใช่แล้ว
เออคนหา ซึ่งเดี๋ยวพอต้องรอก่อนก็ไปดู skin ก่อน skin effect gameplay ด้วยเหรอ นี่ไง มันไม่มีร้อยบาทก็ นี่ไงคือได้มาห้าสิบเหรียญ
โอ้โห โดนไปโอ้โห
แล้วสุ่มแล้วน้ำเด้
โอเคโอเคสุ่มได้
ได้เงินเยอะ
เราจะได้ไหน เราจะได้ไหน
อู้กล่องสุ่มเหรอโอเคได้เลย
อุ้ยอุ้ยเราได้หนึ่งเปอร์เซ็นต์อ๋อ
ได้อะไร
ได้
เดี๋ยวเราได้อะไรอ่ะ
อัน ได้เหรียญ
อ๋อ เดี๋ยวดูก่อนได้อะไรได้อะไรได้อะไร Please uncommon ไม่เราไม่อยากได้ camo แต่ก็ อันไหนดีกว่า
เราสุ่มได้นะ
อู้ effect gameplay ได้เหรอ โอเคมา มามิดี้ก็คือ
จะเอาด่านนี้
ในเกมนี้นะทุกคนพวกเราจะเป็นคนแอบ
ใช่แล
หรือคนฆ่าก็คือคนฆ่าจะตามหาพวกเรามินดี้เราเป็นคนแอบอะ
้ ว เราจะอยากสุ่มอ่ะ
แอบเรามินดี้ก็คือคนแอบอะอะคนหาจะอยู่ในที่มืดมั้ง
ฉันเป็นคนหา
มามินดี้มาเร็วมาเร็ว เกมนี้ชื่อว่า Escape or Die นะทุกคน
ฉันเป็นคนแอบ
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วกดกระดิ่ง
น่าเกลือ
ใช่หรือเปล่ามินดี้
ใช่แล้ว
มามาก็คือพร้อมแอบ
แจ้งเตือนเราด้วยนะ กดกระดิ่ง
แอบ
กดกระดิ่ง กดกระดิ่ง อ๋อมี F เพื่อชก
มาแล้วมินดี้
อ่าเพื่อพุ่ง โอเค โอเค โอเค
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว
อุ้ยดูดิเขาเป็นอ่ะ
โอ้ย push ไม่ได้อะ โอ้ยเขาเห็นนะมินดี้
เขาใช้ skill
แอบดิ
ไม่เขาไม่เห็นเราอยู่บนนี้หรอก
bro ถ้าเกิดไม่ได้อยู่ในวงแดงเขาจะไม่เป็นไร แอบน้ำดีแอบ spectate ได้ด้วย เดี๋ยวแอบตรงนี้แล้วกัน
เขาแลกอะ
โอเค เดี๋ยวรีบเก็บเหรียญกันเถอะโอ้
เขามองอะไรไม่เห็นเลยอะ
ถ้าเกิดเขาตามหาพวกเราเขาก็น่าจะพยายาม <laughs> ว้า โอ้ย
ไม่ไม่ไม่มันเห็นแล้ว
ไม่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  โอ้ยโอ้ย
อ๋อถ้าเกิดเขาถูกจับก็
มี glitch bundle ด้วย
เหมือนเกมมือถืออันนั้นเลยอะ
อ๋อโอ้เขาเห็น เดี๋ยวเรารีบเก็บโอเคเราซื้อได้ละ ได้อะไรได้อะไรขอ uncommon หน่อยขอร้อง
เราอยากซื้อแต่ว่าตอนนี้ฉันไม่ว่าง
เอออันนี้ skin นี้เราอยากได้
เขาเร่งเราอยู่อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนหกเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ เขาเล็งเธออยู่อ่ะนี่
โอ้เขาหาเราอยู่อ่ะเพราะว่าเมื่อกี้มันโชว์ว่าเราอยู่ไหนแล้วแบบเขาก็รีบวิ่งตรงมาเลยอ่ะ
โย่หนึ่งร้อยเหรียญเลยเหรอ
ไม่มันเห็น
อ่ะ แต่เขาจับเราไม่ได้
ใช่
เดี๋ยวรีบเก็บเหรียญกันก่อน
เราอยากสุ่มแต่ตอนนี้ไม่ว่างเลย
ง่ายมากเลยเนาะ
อ่ะเราสุ่มละ
yes ชนะแล้ว
เย่
เดี๋ยวเรา level up แล้วโอเค
เราอยากสุ่มอ่ะสุ่มยังไง
โนเก็บสองร้อยห้าสิบก็แล้วกันตรงร้านค้าเธอจะเก็บซื้อทองหรือว่า
เราคงเรา กดกดซื้อ ฉันเก็บฉันซื้อนี่แล้วอะแล้วมันยังไงอะ
ก็กดเปิด Open สีเหลืองที่จริงเธอน่าจะซื้อกล่องทองนะ
มันจะตังจริง
โย่เริ่มแล้วเริ่มแล้วใครเป็นใครเป็นมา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 ใครเป็นใครเป็น
โคตรเท่เลย
ใครเป็นโย่เราเป็นคนหามดิเราจะตามหาเธอนะปิดตาก่อนเปิดตา
ไม่เอา
โอเคเราต้องจัดการคนเยอะๆน่าจะได้ทองเต็มล้นมือเราเลย
ใช่ทองเหรียญมากกว่า
เจอ โอ้ยแหละ โอเค yes yes
โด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 
โอเค ตามหาก่อนโอ้ขยับเนี่ย เราเราเห็นเธอนี่
ไม่ ไม่เอาไม่เอาห้าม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  หยุดหยุดอย่าอย่าอย่าไม่เอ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 า
โอเค อยู่ไหนนะออกมาดีๆนะ เขาน่าจะคิดว่าเราแฮกแน่เลย จี จี
อุ้ยคนนี้ก็ตายอยู่ตลอดเวลา
Yes โอเค เห็นนะ
ไม่
จับคนนี้ก่อนดีกว่า โอเคมา
คือยังไม่จับเรา
เฮ้ยเขาพุ่งไปอ่ะ Yes เหลือคนสุดท้ายนั่นก็คือเทอมดิ
ไม่ ไม่เขาตาย
โยเห็นเธอแล้ว มาดิ Yes sir
ไม่
Yes
ยากอ่ะ
ชนะ Yes ทุกคนชนะ เราจะเก็บซื้อกล่องทองดีกว่า
ไม่
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดไลค์แล้วกดกระดิ่งด้วยนะทุกคน
เนี่ยนะคงจะมาใต้เตียงคืนนี้
โอเคมา หยุดมินิเกมนี้ชื่อว่า Escape or Die นะทุกคน ถ้าเกิดทุกคนอยากเล่น โอเค เดี๋ยวเรานี้เคลมย่อได้ห้าสิบเหรียญเยอะมากเลยอ่ะอีกห้าสิบเหรียญไม่อยากได้ escape อะได้บ้านอีกแล้วเอ้ย อันนี้อันใหม่นี่
เออสวยสวยสวย
โย่มาเร็ว ใครเป็นใครเป็น โอ้ย Mindy เป็นเหรอ
ใช่
เออ Mindy จะแก้แค้นเราแน่เลย
ฮึ
เราเหลือห้า
เอว
ก็สิ่งที่ไม่รู้ก็คือมินดี้เห็นเรา
เหมื่อเอเอเอ เราดูกันว่ามุมมองของเขาเป็นไง
มาถึงเราเห็นมินดี้
เอาก็ปกตินี่
ว่า เหม็นตดแฮะ
เหม็นอะ
เดี๋ยว revive ไม่
อุ๊ยง่ายจัง
เออ คนตามหามินดี้
เธออยู่ไหนนะ
โอเค เราหยุดแผนการ Mindy ได้แล้ว ก็ทำไมเรา revive คนอื่นเมื่อเขาจะขโมยเหรียญเรา
เสียงอะไรนะ
แต่ถ้าเกิดเราเราก็จะมีเปอร์เซ็นต์เพิ่มในการชนะเราแอบไปช่วยเพื่อนๆดีกว่า
อย่าคิดเลย
ไม่
ไม่
เราเรายังพุ่งได้อยู่อีกเหรอเนี่ย ช่วยเราหน่อยเพื่อน ไม่ บ๊ายบายนะทุกคน
ง่ายจัง บ๊ายบาย